สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจล่ามาแจกสูตรเยลลี่บอลเสียบไม้จากผงเยลลี่คาราจีแนนตราเจล่า ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า 300 ml ไซรัปผลไม้ 130 ml น้ำตาลทราย 90 กรัม ผงเยลลี่ตราเจล่า 7 กรัม เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ นำน้ำเปล่า ไซรัปผลไม้เทลงในหม้อ ใส่ผงเยลลี่ คนให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อน พักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เมื่อครบ 10 นาทีแล้วนำไปตั้งไฟ ใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆ จนผงเยลลี่ละลาย ไม่เป็นเม็ดๆ ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายเข้ากัน ปิดไฟ ทิ้งไว้ให้อุ่นสักครู่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองรสชาติเลยนะคะ จากนั้นจัดเรียงพิมพ์ที่เตรียมไว้ เทน้ำเยลลี่ และช้อนฟองออก ปิดพิมพ์ให้สนิทแล้วใช้หนังยางรัด พักทิ้งไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัว แล้วค่อยนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ พอเซ็ตตัวนำออกจากตู้เย็น แกะเยลลี่ออกจากพิมพ์ นำเยลลี่บอลที่ได้มาเสียบไม้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ ติดตามเมนูใหม่ได้ทาง Facebook TikTok ของ Gella by Multiwealth สนใจซื้อผงวุ้น ผงเยลลี่ ตราเจล่า ได้ทางร้านเบเกอรี่ทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ต่างๆ